สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชม คลิปรอบคันสำหรับเจ้า ROYALENFIELD Classic ห้าร้อย คันนี้ครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ เจ็ดพัน กิโลเมตรแท้ครับ เป็นรถใช้มือเดียวสภาพสวยเหมือนใหม่ ป้ายแดงครับ จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมอ้าวมา มาชมกันเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมา เจ็ดพันเก้าร้อยแปด กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะฮะหน้าจอเรือนไมล์สวยใสครับ ไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวฟังก์ชันการใช้งาน สามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงนะครับ กุญแจให้มาครบ สอง ดอกนี่นะฮะ คันนี้ครับแผงคอบนเดิมนะครับแฮนด์เดิมครับตุ๊กตาอันนี้เป็นตุ๊กตาแฮนด์แต่งนะครับประกับไฟฟ้าเดิมครับ ตัวสอนต่างๆ ไม่มีเรือนรางปลอกแฮนด์แต่งครับ มือคลัตช์รวมถึงมือเบรกเป็นของแต่งเป็นงาน ซี เอ็น ซี สามารถปรับระดับได้กระปุกน้ำมันเบรกเดิมครับ ประกับไฟฟ้าขอให้ครับ ประกับคันเร่งเดิมครับ ตัวสอนต่างๆ ไม่มีเรือนรางครับ ชุดสีถังเดิมสวยครับ ฝาถังสวย ไม่มีคราบสนิมนะฮะ ตัวถังไม่มีบุบรักยิ้มครับ มีกันรอยด้านข้างเดิมติดรถมาให้ด้วยนะครับ เบาะนั่งเบาะซ้อนเป็นหนังเดิมนะครับ ไม่เคยปาด ไม่มีขาด ไม่มีรูคันนี้มีที่จับด้านหลังมาให้ด้วย พร้อมกับแหลกด้านข้างสำหรับติดตั้งกระเป๋าแล้วก็ กล่องสัมภาระได้นะฮะ ด้านหน้าครับคันนี้มาพร้อมกับนี่ฮะชุดครอบไฟหน้าแต่งนะฮะชุดครอบไฟ เลี้ยวคู่หน้าแต่งเช่นเดียวกันบังโคลนหน้าเดิมสวยครับนี่ฮะเป็นสีเดิมครับเป็นสีดำด้านนะครับไม่มีรอยบุบแตกร้าวนะฮะยางหน้าเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ เจ็ดพัน กิโลเมตรแท้ครับขอบล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมนะฮะไม่มีถลอกไม่มีดุ้งซีรั่วสวยครับมีคราบดำบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่มีคราบสนิมนะฮะกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์รอยกลึงเป็นต้องบอกว่าเป็นเป็นงานกลึงเดิมติดรถจากศูนย์เลยมาดูครับด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านหน้าแต่งไฟสปอตไลท์คู่หน้าอีกหนึ่งคู่ครับ นี่ฮะเราก็ดูหน้าเครื่องครับ นี่ฮะดูคอท่อนะครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างฝาวาล์วสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวคลิปเครื่องเต็มสวยครับแข็งเครื่องเดิมครับสีดำเดิมสวยเช่นเดียวกันพักเท้าครับยางเต็มคันเบรกหลังนะครับไม่คดไม่งอครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะฟังเสียงท่อคันนี้กันครับ นี่ครับ รอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง โอ้คันนี้น่าจะเป็นท่อแต่งนะฮะต้องบอกภัยขออภัยครับน่าเป็นท่อแต่ง นะครับ ขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งดีครับไม่มีสะดุดแน่นอนสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานครับโซ่สเตอร์เดิมติดรถมาจากศูนย์เลย ขอบล้อหลังครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยลบต้องบอกว่าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับซีลวดสวยครับแทบไม่มีคราบสนิมแต่มีคราบดำบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นยางเดิมเลยฮะคันนี้ บังโคลนหลังเดิมสวยครับไฟท้ายเดิมครับมีครอบไฟท้ายแต่งครอบไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งด้วยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรทั้งสิ้นแน่นอน มาฝั่งซ้ายครับ จานเบรกด้านหลังครับต้องบอกว่าเป็นแค่รอยนะฮะสวิงอาร์มฝั่งนี่ครับฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะครับ พักเท้าฝั่งซ้ายครับยางเต็มฮะคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้าย นะครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยล้มก็ล้มแปะนะครับคีบเครื่องเต็มสวยครับฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะมาดูหน้าเครื่องฝั่งซ้ายหน่อยครับนี่ แห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์นะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับแต่รุ่นนี้ไม่มี เอ บี เอส นะฮะมาครับ คันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเงินสดลดได้อีกบอกเลยว่าซื้อเงินสดคุ้มกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดจัดไฟแนนซ์เราก็มีฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะครับฟรีขนส่งฟรีของรางวัลสำคัญก่อนส่งมอบถ้าคุณหาอยู่สำหรับ Classic ห้าร้อยครับเรามีมาเรื่อยๆครับสำหรับ ROYALENFIELD ถ้าคุณหาอยู่มาที่เท่านั้นครับ Thunderbike นนทบุรีครับเรามีให้เลือกหลายรุ่นครับ Meteor สามห้าศูนย์ Hunter สามห้าศูนย์ Classic ห้าร้อย Bullet ห้าร้อยครับ Classic สามห้าศูนย์รุ่นรุ่นใหม่แล้วก็มีหมดทุกรุ่นเลยถ้าคุณหาอยู่รีบมาครับ Thunderbike นนทบุรีครับมาเจอกันครับสวัสดีครับ